พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการเตรียมแผนจัดงานแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงการเตรียมแผนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ซึ่งหลายคนนะครับที่เคยคาดฝันไว้ว่า Suzuki นั้นจะนำรุ่น จี เอส สองห้าศูนย์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สองห้าศูนย์ หรือ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สามร้อย รวมถึง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นนะครับ ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าวันนี้อาจต้องรอกันไปก่อน เหตุเพราะว่านะครับ Suzuki ได้มีการเตรียมแผนนำเจ้า จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เอ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้นะครับเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นี่คือรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ที่มีการทดสอบและมีการออกแบบที่ญี่ปุ่นครับ หลายคนเห็นแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่านี่คือการทดสอบในญี่ปุ่น เป็นการทดสอบรับแรงกระแทกจากความสูงนะครับ โดยเทียบเท่ากับ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย Hayabusa โดย Suzuki นั้นนะครับได้มีความพยายามในการจะเปรียบเทียบให้เห็นครับว่าการทดสอบของเจ้าสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ขนาดเล็กนะครับรถสปอร์ตที่เน้นการใช้งานไฟหน้าทรงกลมแบบนี้แหละครับที่จะมีการออกแบบรับแรงกระแทกของวงล้อและยางได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับเจ้า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa ซึ่งเป็นซุปเปอร์สปอร์ตขนาดใหญ่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ของ Suzuki นั่นเองครับ คุณผู้ชมหลายคนนะครับที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้อย่าเพิ่งแปลกประหลาดใจนะครับ เพราะว่า Suzuki นั้นกำลังจะกลับไปสู่อดีตนะครับด้วยการย้อนกลับไปเรื่องของ basic มอเตอร์ไซค์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่เน้นการใช้งานแบบเรียบง่าย นี่คือรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เครื่องยนต์สูบเอียงนะครับที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ที่มีความโดดเด่นในแง่ของความย้อนยุคนะครับ หลายคนดูแล้วอาจจะชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับแต่หลายคนบอกว่ามันอาจจะดูแล้วเก่าเหลือเกิน อย่างไรก็ตามครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะสูบเดียว หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีการออกแบบเครื่องยนต์แบบเรียบง่ายนะครับขนาดเล็กกระทัดรัด สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าองศาของวาล์วไอดีเสียนั้นค่อนข้างแคบ ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบหก องศาเท่านั้นเอง กระบอกสูบอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสอง มิลลิเมตร นี่คือมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สี่จังหวะที่มีช่วงชักยาว ให้แรงบิดสูงนะครับในปริมาตรเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ซีซี ระบบจุดระเบิดเป็นแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับ กระแสไฟตรง ทำให้การจุดระเบิดนั้นมีความแม่นยำและมีความเที่ยงตรงเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของหม้อกรองอากาศนั้นนะครับจะมีขนาดใหญ่ และก็มีการออกแบบเส้นทางของอากาศในการนำเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับที่มีความซับซ้อนนิดหน่อยครับ มีหม้อกรองอากาศแบบกระดาษ ท่อ ไอ ดี หรือท่ออากาศนั้นมีขนาดสั้น คาร์บูเรเตอร์เป็นแบบ บี เอส ก็หมายถึงคาร์บูเรเตอร์ที่มีวาล์วปีกผีเสื้อนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้นะครับจะมีการใช้สายคันเร่งดึงที่วาล์วปีกผีเสื้อ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ และก็ป้องกันอาการสะอึกของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี ลูกเร่งเป็นแบบสุญญากาศครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เอ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้นะครับ เน้นเรื่องของมลพิษที่มีค่าไอเสียต่ำ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าที่ปลายท่อไอเสียนั้น จะมีการออกแบบท่อร้อนหรือว่าท่อ heat tube รวมถึงรังผึ้งนะครับที่ตรงบริเวณคอคอดตรงนั้นแหละครับ รวมถึงมีการออกแบบท่อนำอากาศเข้าสู่ตรงบริเวณ port ไอเสีย เพิ่มนะครับการเผาไหม้ในท่อไอเสียได้ดียิ่งขึ้น ทำให้มลพิษต่างๆนั้นลดลงอย่างมากมายและเป็นเครื่องยนต์ที่ให้พลังแรงบิดในช่วงรอบต่ำและรอบกลางที่ดียิ่งนะครับระบบเกียร์เป็นแบบสี่ speed นะครับสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นการกดเกียร์ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับสี่ครั้ง ระบบสตาร์ทเป็นแบบ auto decompressor ก็หมายถึงระบบที่มีการลดแรงอัดในกระบอกสูบอัตโนมัติสตาร์ทเบาแรงครับ Suzuki GD หนึ่งร้อยสิบ เอ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้นะครับออกแบบโครงสร้างตัวถังให้มีความกระชับในแบบท่อทรงเปลเดี่ยวนะครับ Cradle Frame นี่ก็คือลักษณะของท่อทรงเหล็กกลมนะครับและมีออกแบบให้เน้นความทนทานแข็งแรง และก็มีน้ำหนักที่เบานะครับไม่หนักจนเกินไปนัก Suzuki GD หนึ่งร้อยสิบ เอ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้ต้องบอกว่านะครับมีช่วงล้อที่ไม่ยาวเกินไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า มิลลิเมตรให้ความคล่องตัวในการขับขี่ในเขตเมืองเป็นอย่างดี Handlebar นะครับทรงสูงขับขี่ง่ายนะครับเบาแรงเรือนไมล์นะครับดูแล้วอาจจะย้อนยุคนิดนึงนะครับตามสไตล์ของตัวรถ ให้ตัวเลขสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นตำแหน่งเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับรวมถึงไฟสูงนี่ก็คือลักษณะของมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปกับกับสัญญาณไฟที่มีอย่างมาตรฐานติดรถทั่วๆไปครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการใช้งานระบบเกียร์แบบนี้หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกันนะครับรถสปอร์ตส่วนใหญ่ใช้วิธีการงัดเกียร์ขึ้นนะครับตบลงไปเกียร์หนึ่งงัดเกียร์สองแต่นี่คือการกดหน้าอย่างเดียวสี่เกียร์และถ้ากดถอยหลังนะครับก็คือลดเกียร์ลงมานะครับจากสี่ สาม สองเหลือเกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์ว่างครับ หรือถ้าหากต้องการจะงัดเกียร์ขึ้นก็ได้นะครับถ้าไม่กดข้างหลังงัดข้างหน้าก็เป็นการลดเกียร์เช่นกันซึ่งจะแตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วๆไปและนี่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ในแบบย้อนยุคของ Suzuki ที่มีการกลับไปสู่อดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยลักษณะของรถมอเตอร์ไซค์ไฟหน้าทรงกลมรถที่มีลักษณะของการใช้งานสามารถบรรทุกของได้อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ เรื่องของราคานะครับหลายคนคงสงสัยว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าราคาของเจ้า GD หนึ่งร้อยสิบ เอ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้นะครับ รถสปอร์ตที่เน้นการใช้งานเครื่องยนต์ขนาดเล็กหนึ่งร้อยสิบ ซีซี รถมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาประหยัดนะครับคาดว่าไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน บาทอย่างแน่นอน เรื่องราวของ Suzuki ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกับการแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าสิบแปด นั้นจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างรวมถึงรถสปอร์ตรุ่นใหม่ๆอย่าง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สามร้อย ซีซี จะมาเมื่อไหร่อย่างไรติดตามข่าวกันต่อไปครับและนี่ก็คือโฉมหน้ารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ของ Suzuki ที่คาดว่าจะเปิดตัวเมืองไทยอย่างแน่นอน
Way of life.